<laughs> ใส่ที่ไหน
ใส่ข้างบนนู้น อีกฝั่งหนึ่ง ใส่อีกฝั่งใส่อีกฝั่ง โอ้ยนี่มาเตอร์ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะผมต้องโยนขึ้นไป
โอเค
ทางไหนวะ ทางนี้ปะเนี่ย
อืม
ทำทางขึ้นไป เออเป็นพัง
อ๋อ เดี๋ยวทำ
เออเนี่ยทำทางขึ้นไปรถ
ทางขึ้นมาหนึ่ง
เออเดี๋ยวผมโยนขึ้นไป ได้ปะวะ โอ้ย
โอเค
โอ้โหโอ้ยติดที่ไหนละ เออ ได้ไหมวะ เอ๊ะ เอ้ย
เฮ้ยเกือบเกือบ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปมัน มันสูงได้แค่นี้เหรอโอ้ยสูงได้แค่นี้เอง
เบอร์
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมโยน เออเออดีดี โยนเข้าไปเลย เอ้ยไม่ได้
เออ
เอาไปเอาไปไปเป็นตัวเป็นตัวลอยตรงนั้นแหละ ผมว่าก็แพ้กันนะ เออ
เออได้ได้
ไอ้ปลดรอด เอาแล้วเดี๋ยวตัวไฟพุ่งไฟพุ่ง
อืม อืม อันนี้เป็นฟอกที่อะไหรแล้วเนี่ย
เออ
ฟอกที่สี่ไหม
ออกของที่สี่
โอ้ พอติดแล้วคันนี้มันก็จะติดตลอดไงไม่ดับแล้ว
อืมใช่
โอ้
ไฟก็ได้
อ๋อพุ่งมาติดตรงนี้
เฮ้ย
อันนี้คราฟอะไรต่อวะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมา
อ๋อ
หรือเปล่า นี่ไงเด้งขึ้นมาละ Red Axe of No God
ว้าว เฮ้ย red sword red ทั้งนั้นเลย อ๋อนี่ไง no god steel ingot
เอาละ โอ้โหแต่เรายังไม่มีนกก็สติกอีกหน่อย
อืม red sword
มันเป็นอะไร tier สี่เหรอ
tier ห้า
อ๋อ tier ห้า
เป็น one hand ดาบมือเดียว
อ๋อ
โอ้ red axe นี่มันของอะไรนี่หว่าเอ้ยเอ่อไอ้นั่นน่ะของเอเลยนะดาอินน่ะใช่ไหม
แต่ของไดอินมันมันมันเป็นอะไรนะ มันเป็น Red Axe แบบอะไรนะ Blood of Mountain อ่ะเออชื่อมันอ่ะ
อ๋อ
ชื่อของไอ้ Red Axe นั่นอ่ะ เลือดแห่งขุนเขาเออ แต่อันนี้มันเป็นของอะไรโนกอดอ่ะ
อืม
เออเนี่ยไดอินด้วยนะไดอินไอรอนฟุต สัตว์สัตว์
เออว่ะ เออเนี่ยบอกว่าดาอินเป็นคนถือ
ใช่ใช่ แต่มันใช้ชื่อว่าโนกอด
อืม
เพราะไอ้ Red Axe นั้นมันถูกตีขึ้นที่ไหนเออถูกตีขึ้นแต่ว่าน่าจะที่ ที่ไอรอนฮิลแล้วมั้งเออสมัยของกอหรือเปล่า
อืม ดาบเป็นมือเดียวขวานเป็นสองมือ
โอ้ เออ
เนี่ย Nogrod Steel ใช้อะไรโอ้ไอยเราเรามีป่ะ มีนี่
ไหนใช่เลย
Sunstone แล้วก็ two quartz
โอ้โห
มีนะ
sunstone เลยเหรอ โอ้โห sunstone เลยเหรอ
Sunstone สามชิ้น
sun
เฮ้อ
ใช่
two quartz แต่แต่
โอ้โหอันนี้ใช้แต่ถ้า
two quartz มีนี่ เยอะเลยนะ
สุคอสมีเยอะแต่ไอ้ sunstone เนี่ยสิ มีไม่เยอะดิเพราะเราใช้กับไอ้แลมดูลินไปหมด
อ๋อ อ๋อ เออ
เออ
ถอดไม่ได้ด้วยถอดปุ๊บ Shadow ก็ฟื้นใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออไม่เป็นไรค่อยๆไป
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ทำเดี๋ยว วางที่ teleport ตรงนี้ได้เออ เราวางที่ teleport ไว้เออ
นะ
teleport teleport
ปักไว้เลย
แบบนี้ไปเลย ทำ teleport teleport ง่ายๆ teleport teleport นี่ทำอย่างนี้เป็น teleport เออ F สี่ โอเค Active ไว้ ตรงนี้คือ no ก่อน เฮ้ย อันนี้เราทำอะไรไปแล้วกูยังไม่รู้เลย ตรงนี้เรายังไม่ได้สน อ่านี่บันไดบันไดบันได บันไดเชือก บันไดไดเชือก หัวสูง ใส่หัว สำหรับไมเนอร์ เออ สูงสูงชะมัด แบบนี้ไม่ที่ขุดเยอะชะมัด Sunstone นี่มันจะโผล่มาในก้อนโกหรือวะ หรือ
เหรอ
มันโผล่มาจากอันไหนวะหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
iron จำไม่ได้
Sunstone ว้าว